โอ้ตายใหญ่เอ้ยทีนี้ก็พักโต๊ะ
ตาใหญ่เด้อไงนะโชคดีวิเลียละออ โจสแรเด้อนี่
บริษัท
สาธุสาธุมังมีสีสุขโนสแรเด้อ วันดีคืนดีนะวันนี้ที่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงนาวันแรก มีแขกผู้ใหญ่ หัวหน้าอสมบ้านสลา <laughs> หัวหน้าอสมและก็อสมมาตรวจคลัสเตอร์ใหม่ โควิด สิบเก้า
ถ้าปีนี้ได้ข้าวมันดีปีหน้าให้หนูทำเด้อครูเด้อ ครับ